สวัสดีค่ะ พี่ชื่อไม้นะคะ สุทธิรัตน์ตั้งสิริกุลพร อยู่ชั้นปีที่ 1 สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้มายเรียนอยู่ที่สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะแล้วทำไมมายถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ แล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม และรู้ว่าในปัจจุบันมีปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ มากมาย หลายคนใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง โดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา จึงอยากจะเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์กับคนอื่น ๆ ให้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น นอกจากนี้คณะสิ่งแวดล้อมยังทำงานได้หลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัย นักวิชาการ นักกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม วิเคราะห์คุณภาพต่างๆ ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมต้องเป็นคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ที่มหาวิทยาลัย ENVIMahidol คะ
ก็เพราะว่ามหาวิทยาลัยมหิดลเป็นมหาลัยสีเขียว อันดับหนึ่งของประเทศติดต่อกัน 4 ปีซ้อน และยังติดอันดับ 75 ของโลกค่ะ แล้วก็คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ของมหิดลนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอาสาได้ลงพื้นที่จริง ลงพื้นที่กับชุมชน
ค่ะนี่ก็เป็นเหตุผลที่มาเลือกเรียนที่คณะนี้แล้วก็สาขานี้ใช่ไหมคะค่ะแล้วมายมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่อยู่ทางบ้านอยู่ไหมคะ
ก็ถ้าน้องๆ คนไหนที่สนใจคณะนี้อยู่นะคะ ก็คอยติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะมาสอบเข้าคณะนี้กันให้ได้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมายมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่มิ้งปลายฟ้าจตุรัส ชั้นปีที่ 1 สาขาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนานาชาติ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ค่ะ
ค่ะคือตอนนี้สำหรับสาขาที่มิ้นเรียนอยู่เนี่ยเป็นสาขาที่เปิดใหม่ในคณะเราแล้วทำไมมิ้นถึงเลือกเรียนคณะนี้คะ
เพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบเที่ยวธรรมชาติตั้งแต่เด็ก พอเราโตมาเราเห็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมมันมากขึ้น เราก็เลยอยากมาเป็นตัวแทนระหว่างสิ่งแวดล้อมกับผู้คน แล้วจะมีบางช่วงที่ผู้คนเขาหันมาสนใจในด้านสิ่งแวดล้อมแล้วมันจะหายไป เราเลยคิดว่าถ้าเราเป็นสื่อกลางได้ มันจะดีมากเพื่อให้ทุกคนหันมาสนใจในด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และสาขาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นสาขาที่มันตรงกับความต้องการของเรา และยังทำให้เราได้พัฒนาภาษาอังกฤษอีกด้วยค่ะ
อืมก็เลยเลือกเรียนที่สาขานี้เพื่อจะพัฒนาภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็สนใจในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมิ้นมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ นางสาวคณิษฐาแฝงนอก ชั้นปีที่ 2 สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะฟ้าตอนนี้ฟ้าอยู่ชั้นปีที่2แล้วเรียนอยู่ที่สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมแล้วทำไมเราถึงเลือกมาเรียนที่สาขานี้คะ
เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเรื่องธรรมชาติค่ะ แล้วก็พอเห็นปัญหาธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันก็เลยอยากที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ แล้วก็อยากที่จะศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ แล้วก็ฟ้าอยากจะ แก้ปัญหาตรงเรื่องการปล่อยมลพิษเข้าสู่ชุมชนด้วยค่ะ
อืแล้วอย่างนี้การที่เราเข้ามาเรียนที่สาขานี้เนี่ยได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากจะทำไหมคะ
ตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ฟ้าอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาใช่ไหมคะ แล้วก็วิชาคณะเราก็มีเป็นวิชาที่มีความหลากหลาย แล้วก็เนื้อหาครอบคลุมสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ใช้ในการพัฒนาใช้ในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันได้ค่ะ
อืมนี่ก็เป็นเหตุผลในการที่เข้ามาเรียนที่สาขานี้
ค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณฟ้าที่เข้ามาแบ่งปันให้กับน้องๆได้ฟังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่เน นายสุปกรณ์แสแก้วดวง นักศึกษาชั้นปีที่3คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยช่วงม.ปลายเนี่ย เห็นถึงความสำคัญสิ่งแวดล้อม ว่ามันมีผลกระทบมาก แต่ว่าเพียงแค่ว่ามันยังไม่บูมเท่านั้นเอง แต่ก็มีปัญหาครับหลาย ๆ อย่างออกมาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาน้ำแข็งขั้วโลกละลายครับ แล้วก็ปัญหาของ โลมาอิราวดีสีชมพู หรือว่าปลาวาฬเกยตื้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกปัญหาน้ำมันรั่วไหลในทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยสนใจว่า แบบปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว แต่เราจะแก้ยังไงที่จะเปลี่ยนแปลงปัญหาตรงนั้น ก็เลยเริ่มทำให้รู้สึกว่าอยากจะลองเข้ามาเรียนคณะสิ่งแวดล้อมดู แล้วก็ลองแก้ไขปัญหานี้ดูครับ ก็บวกกับว่าช่วงนั้น เป็นช่วงยื่นแอดมหาลัยเลยยื่นมาที่คณะสิ่งแวดล้อมเลยครับเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าอยากเข้ามาเรียนวันที่ประกาศผลนะครับ หลังจากมาสัมภาษณ์แล้วก็ปรากฏว่าติดคณะสิ่งแวดล้อมครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาเรียนคณะนี้ คือคิดว่าตั้งใจไว้แล้วว่าจะมาเรียนคณะนี้ เพราะว่าศาสตร์ของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันกว้างขวางมากๆ คือมันไม่ได้เจาะจงครับเป็นวิชาหรือว่าอะไรที่เป็นแบบด้านเดียวหรือว่าจำเพาะ ซึ่งมันจะเป็นการเรียนสิ่งแวดล้อมที่กว้างมากไม่ว่าจะเป็นระบบทางด้าน การคำนวณหรือว่าการวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การสังเกตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่นักสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับจำเป็นจะต้องรู้ ดังนั้น เราก็เลยคิดว่าคณะเนี้ยครับเป็นคณะที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับตัวเราเอง คือส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเราอยากจะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมปัจจุบัน ทั้งตัวเราเองด้วยที่อยากจะเป็นผู้แก้ไข แล้วก็อยากให้ผู้อื่นด้วยที่เป็นผู้แก้ไข ก็เลยคิดว่าเราน่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆครับที่เข้ามาแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมตรงนี้ได้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ อยากจะทำให้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นหรือว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นร้ายแรงเนี่ยให้มันลดลงหรือว่ามันดีมากกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีความสนใจเลยเข้ามาเรียน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือว่า มหาวิทยาลัย ENVIMahidol เนี่ยครับจะมีปรัชญาหรือหลักคำสอนเกี่ยวกับเรื่องให้เห็นความสำคัญของส่วนรวมมากกว่าส่วนตนใช่ไหมครับ ตรงนี้คิดว่ามันจะเป็นตัวเชื่อมโยงสำหรับการแก้ไขปัญหา เพราะว่าสิ่งแวดล้อมปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มต้นจากตัวเราเองเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นถ้าจะแก้ไขหรือว่าจะดำเนินการเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับตัวเราเองเลยครับสำหรับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเราอยู่กับมันมาตั้งแต่เกิด เราอยู่กับมันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็คิดว่า ยังไงการดำเนินชีวิตเนี่ยก็ยังพบเจอกับสิ่งแวดล้อมอยู่แน่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำอากาศดินมลพิษหรือว่าเสียงอะไรเงี้ยครับในอนาคตหรือว่าปัจจุบันเราต้องพบเจอมันอยู่แล้ว อันนี้ก็เลยเป็นจุดสนใจว่าเราอยากจะมีบทบาท แล้วก็อยากจะทำหน้าที่สำหรับตรงนี้ แต่ว่าเราจะทำหน้าที่ได้ยังไง เราก็ต้องเข้ามาเรียนคณะนี้สำหรับสิ่งแวดล้อมเพื่อเอาไปใช้แก้ปัญหา แล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับประเทศ แล้วก็ตัวเราเองครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามาเรียนคณะนี้ เพราะว่าด้วยความที่ว่า ตอนช่วงมัธยมอะครับสังคมของที่เราเคยเรียนอยู่อะมันอีกรูปแบบหนึ่งของ ENVIMahidol เนี่ยคือ สำหรับ ความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาบุคลากร พี่น้องหรือว่าเพื่อนต่างคณะหรือในคณะเนี่ยครับมีความสำคัญที่ดีมากแน่นแฟ้นแล้วก็มีความแบบว่าจริงใจต่อกัน แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราอบอุ่น ที่ได้มาอยู่ในคณะนี้ คือต้องบอกว่าคณะเราเนี่ยเป็นคณะที่มีนักศึกษาเนี่ย เข้ามาเรียนเนี่ยไม่มากเท่าคณะอื่นก็จริง แต่ว่าด้วยความที่ว่าเมื่อนักศึกษามันน้อยใช่ไหมครับ เราก็จะคุยได้อย่างทั่วถึงแล้วเข้าใจหรือว่าพูดคุยกันได้อย่างสนิทสนม หรือว่าอาจจะเรียนรู้การพูดหรือว่านิสัยใจคอกันเนี่ยได้อย่างง่ายขึ้น ตรงนี้เลยเป็นจุดที่ทำให้ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าคณะเนี้ยสังคมเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์มากๆ ส่วนหนึ่งสำหรับเรา ก็ คิดว่าน้องๆก็คงอยากเข้ามาเรียนคณะนี้เหมือนพี่ ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือว่าที่อยากเข้ามาเรียนเนี่ย คือ เราเนี่ยอยากจะเป็น คนที่มีบทบาท สำหรับสิ่งแวดล้อมในอนาคต ก็เลยเข้ามาเรียนที่นี่ พี่ก็คิดว่าตัวน้องเนี่ยถ้าอยากจะมีบทบาทสำหรับสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ย พี่คิดว่าคณะนี้ก็เป็นคณะที่เหมาะสมนะสำหรับคนที่ สนใจหรือว่ามีแรงบันดาลใจที่แบบเริ่มอยากจะเรียนแล้ว คือพี่ว่า มันไม่ยากนะสำหรับตัวพี่อ่ะเพราะว่า พี่ก็เรียนมาจนถึงปี3แล้วใช่ไหมพี่ก็มองว่ามันยังเป็นแบบเรื่องที่เราอ่ะสามารถเรียนรู้กันได้อยู่และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ซึ่งตรงนี้ถ้าน้องมีความสนใจอ่ะพี่อยากให้น้องอ่ะตั้งใจจริงๆที่จะแบบว่าคิดมาเรียน คณะเนี้ยคือแบบว่า น้องต้องมองว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่รอบตัวเราแต่มันเริ่มต้นจากตัวเราซึ่ง คณะเราเนี่ยจะสอนมีหลักการสอนที่เป็น process ก็คือว่า รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ารู้จักการวางระบบการแก้ไขปัญหาแบบแผนเป็นขั้นตอนวิธีการวิเคราะห์จนถึงส่วนสรุปผลซึ่งตรงนี้พี่มองว่ามันโอเคสำหรับพี่เพราะว่าส่วนตัวพี่เนี่ยก็ พอได้มาเรียนตรงนี้แล้วก็ทำให้เข้าใจถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ดังนั้นพี่เลยจะบอกว่าสำหรับน้องๆที่สนใจจะเข้ามาเรียนในคณะนี้ก็ขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจ เก็บเกรดแล้วก็ตั้งใจค้นหาเป้าหมายสิ่งแวดล้อมจริงๆของตัวเองว่าอยากจะ เข้ามามีบทบาทหรือทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยตรงไหนบ้าง จริงๆมันก็มีมากมายเนาะแต่ว่าส่วนหนึ่งพี่ก็ อยากให้น้องเนี่ยคิดว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญ พี่ก็เลยคิดว่าอยากให้พวกเราเนี่ยมาช่วยแก้ด้วยกันสุดท้ายนี้พี่ก็พูดมาถึง จะจบอยู่แล้วแหละอยากฝากไว้ว่าถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจคณะสิ่งแวดล้อมของเรานะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ ถ้าชอบใจพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นคณะที่ดีคณะหนึ่งสำหรับน้องๆเองสำหรับน้องที่สนใจจริงๆนะส่วนใครยังไม่มีไฟหรือว่ายังมองไม่เห็นถึงความสนใจด้านนี้ก็ไม่เป็นไรก็ลองศึกษาดูกันเรื่อยๆต่อไปได้แต่ส่วนคนอื่นที่มีเป้าหมายแล้วพี่ก็อยากให้น้องอ่ะตั้งเป้าหมายตรงนั้นให้ชัดเจนแล้วก็ทำให้มันสำเร็จเหมือนที่พี่พยายามทำเป้าหมายของพี่อ่ะสำเร็จจนถึงตอนนี้พี่ก็อยากจะเอาตัวพี่เองอ่ะเป็น ตัวอย่างให้น้องเห็นว่า พี่ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่อยากจะ พัฒนาสิ่งแวดล้อมของปัจจุบันให้มันดีขึ้น ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้หวังว่าเราจะเจอกันในคณะในอนาคตนะครับน้องๆโชคดีครับสวัสดีครับ